มาถึงแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สินค้าที่รอคอย สินค้าเซอร์ไพรส์ มาเลยสดๆ เดี๋ยวแกะกล่องก่อน เนี่ยเป็นสินค้าที่สั่งทางออนไลน์ที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยเราสั่งออนไลน์เราจะเอาแต่ของแบบธรรมดาธรรมดา แต่สินค้าชิ้นเนี้ย ราคา 26,000ค่ะ ราคา 26,000ไม่ได้สั่งเองดอกลูกสาวเขาสั่งให้เป็นของเซอร์ไพรส์ เขาสั่งมาส่งมาเซอร์ไพรส์นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว คืออะไร โอ้แพ็คมาอย่างดีเลย แพ็คโฟมมาอย่างดีเลย นี่ค่ะ ดูสิดูสิ สินค้าราคา 26,000สั่งทางออนไลน์ แต่ดูก่อนว่าจะตรงปกไหมแพ็คโฟมมาเรียบร้อยมากเลยค่ะ แอมนะเด้งออกแล้วนะ เอาออกแล้วนะ ออกแล้วนะ อะไร อุ๊ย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  แพ็คดีเกิน แกะยากเหลือเกิน นี่ แอม อะไรเนี่ย X 100 X 100โทรศัพท์ vivo นี่ค่ะ โทรศัพท์ vivo แล้วทีนี้เราจะ แกะยังไงต่อละเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไอเด็กๆวุ่นวายกันแล้วไง เด็กๆเอ๊ะแล้วไอพวก number ซีรีส์ QR นี่เราต้องเก็บไว้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง vivo เนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่ข้างหลังกล่อง แกะยังไงอะ ฮะ แต่เกิดมาเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่แพงที่สุดเลยนะ 26,000นี่แพงที่สุดในชีวิตเลยเนี่ย เคยใช้ราคาประมาณ10,000เดียวเนี่ยอย่างดีเลยคือ10,000ที่เคยใช้มา10,000ก็ใช้นานมากเลย ใช้นานเป็นจนกระทั่งว่ารุ่นเก่าที่ใช้อยู่เนี่ยปุ่มต่างๆเนี่ยหลุดหมดแล้ว เอาละเอาละ แกะกล่องแล้วค่ะ แต้ม นี่ อ้าวเหรอ แพ็คมาแบบนี้เหรอ แล้วไงต่ออ่ะ <laughs> อ๋อแบบนี้ นี่ โอ้โห แล้วจะไปยังไงเนี่ย vivo X 100ราคา 26,000อุปกรณ์ โอ้โห แล้วทำไมหมามันเห่ากันอย่างเงี้ย อ๋ออ๋อมันมีแขกมาเยือน มีแขกมาเยือนหน้าบ้าน อันนี้คืออะไร นี่คืออุปกรณ์เสริม อ๋อ ที่ชาร์จค่ะ ที่ชาร์จ ชาร์จ อันนี้เขาบอกว่าเป็น fast charge เลยนะ ชาร์จเร็วมาก อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ นี่ค่ะ อ๋อ มีเคสมาให้ เคสใส เป็นเคสใส แล้วก็คู่มือการใช้งาน อ่ะ ขอถามหน่อย แล้วสายมันอยู่ไหนอะ สายอยู่ไหน อยู่นี่ปะ ไอ้ โอ้โห เด็กๆวุ่นวายกันใหญ่เลยอะดูดิ เด็กบ้านนี้นี่วุ่นวายมากเลยนะ อ๋อ สายอยู่นี่ สายอยู่นี่ นี่ ปึ๊บ นี่ สายอยู่นี่ แพ็คมาดีมากเลยอะ แพ็คมาแบบว่าชนิดว่าใช้เวลามากเลยในการที่จะแกะมันออกมาใช้ อ่ะค่ะ สายชาร์จยาวไหมเนี่ย ยาวอยู่เนาะ ยาวอยู่ใช้ได้ มีสายชาร์จ มีอันนี้เคส แล้วก็มีอะแดปเตอร์ แล้วก็มี ตัวเครื่อง ตัวเครื่องเปิดยังไงอะ <laughs> พลาสติกนี่แกะออกได้เลยไหมเนี่ย อ๋อ แกะออกเลย สีฟ้าถูกใจมากเลย เพราะว่าจากได้สีฟ้าเขามีสีฟ้ากับสีดำ นี่ค่ะ นี่เป็นโทรศัพท์มือถือที่แพงที่สุด คุณลูกสาวสั่งมาให้ เป็นเซอร์ไพรส์ สวยงามถูกใจมากเลย เปิดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาไปนั่งดูคู่มือก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ หลังจากเราได้เอาเครื่องนี้มาชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่อง อันนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการเข้าใช้งาน เนื่องจากว่าเป็นคน low IT มากๆเลย จะสำเร็จไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวต้องไปถึงมือร้านค้าแล้วแหละ ไปตามทีละขั้นเนี่ย หลังจากเข้าเน็ต โอ้ยต่อเน็ตนี่ใช้เวลาหลายนาทีมากเลย เนื่องจากลืมรหัสผ่านของเน็ตที่บ้าน อันนี้ซิมยังไม่ได้ใส่นะคะ ยังไม่ได้ถอดซิมจากเครื่องเดิมมาใส่ เอาหลังจากวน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 ใส่รหัสจนกระทั่งถูก ก็มาถึงตรงนี้เขาบอกว่า ต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง เป็นตัวช่วยปลดล็อกเอาแล้วสิทำไงอะ่ะ ค้นหาสายของอุปกรณ์อีกเครื่อง ที่ใช้เข้ากันกับอุปกรณ์ ซึ่งจะเป็นสายชาร์จอ่ะก็มีอยู่นะ เพราะว่าเครื่องเดิมเนี่ย สายชาร์จเข้ากันได้อยู่ ถัดไปแล้วก็บอกว่าให้เสียบสายเข้ากับอุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่งของคุณ เดี๋ยวดูสิแล้วทำไง เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งสอง เอาสายมาเชื่อม แป๊บหนึ่ง สายเขา ที่เข้ากันได้สายนี้ นี่เรามีสายอยู่ เอาไงอะแต่เนี้ย เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งสอง เอ้ยแต่สายนี้มันก็เข้ากันได้นะ เดี๋ยวลองนะ นี่ เสียบ เสียบไงเดี๋ยววางแป๊บ เสียบ เสียบก่อนเสียบ เอาเสียบเข้าได้ไหม เอาได้ นี่เสียบได้แล้ว พอเสียบสายต่อกันนี่อ๋อเขาจะให้คัดลอกข้อมูล จากเครื่องเก่า อ่ะเราลองแบบ ไม่คัดลอกดีกว่า ไปต่อไปต่อซิจะให้ทำยังไงอีก ไปที่บริการของ Google ใช้ตำแหน่งอันเนี้ยเขาติ๊กมาให้หมดแล้วเนี่ย ต้องอ่านไหมเนี่ย ยอมรับไปเลยแหละ โอ้โห ล็อกหน้าจอลายนิ้วมือ ใบหน้า ข้ามไปก่อนเนาะ ข้ามไปก่อน <coughs> ข้ามไปก่อน ถัดไป อันนี้เข้าถึงให้พูดว่าโอเคหรือยอมรับ อ่ะ มันก็ต้องยอมรับแหละ ไม่ยอมก็คงไม่ได้หรอกเนาะ ต้องยอมรับไปก่อน อันนี้ ให้ใช้เสียงของคุณ ให้เราใช้เสียงเหรอ ไม่เป็นไร เอาไม่ได้อีก ไม่เป็นไร ไม่ได้ มันบังคับให้ยอมรับ เสร็จแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เพิ่มบัญชีอีเมล เพิ่มอันนู้นนี้นั่น ไม่เป็นไร ยังไม่เพิ่ม กรุณาตอบแอปและบริการแนะนำ โอ้โห นี่มันมีแอปมาให้เราเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รับก่อนได้ไหมอ่ะ ต้องรับไปก่อนเลยเนาะ ถัดไป เลือกโหมดนำทางของระบบ การนำทางแบบสามปุ่ม การนำทางด้วยการสัมผัส เอาปุ่มก่อน ขอแสดงความยินดี โทรศัพท์ของคุณพร้อมใช้งานแล้ว เอ๊ะ ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว ก็กดเริ่มต้นใช้งาน นี่สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะ เรื่องไอทีเนี่ย มาที่หน้าจอแล้วครับ เอาละ ต่อไปนี้เราก็จะเริ่มใช้งาน ใช้งานแล้ว เดี๋ยวนะ <coughs> ทีนี้เราก็จะไปเริ่มทำการโหลดแอปนู่นนี่นั่นได้แล้วนะ ขอบคุณสำหรับคุณลูกสาวที่ซื้อโทรศัพท์ให้แม่ โอ้ย ปลื้มใจมากเลย ลูกน่ารักมาก ขอให้สวยๆ รวยๆ นะจ๊ะ มีแฟนดีๆ ด้วย สาวสวยเนี่ยเขามักจะโสดเนาะ โสด โสดเป็นเพื่อนแม่แล้วกัน สวัสดีจ้า